ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะสำหรับวันจ่ายเงินนะคะก็คือจะจ่าย สามพัน บาทเพียงครั้งเดียวนะคะในวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม นะคะจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนนะคะส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนที่เราจะรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะหลังจากเมื่อวานนะคะที่แม่บุ๋มได้มีการลงคลิปไปนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะในวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะช้าสุดก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะตอนนี้นะคะกระทรวงการคลังนะคะก็ได้มีการอนุมัติแล้วนะคะวันจ่ายเงินนะคะในส่วนของหลักเกณฑ์นะคะก็คือจะต้องไม่เป็นผู้ที่เคยได้รับเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะคะจะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะต้องไม่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐนะคะจะต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร และต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะก็คือไม่มีสิทธิ์รับเงินซ้ำซ้อนได้นะคะและในการโอนนะคะก็คือจะโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money นะคะให้กับผู้ถือบัตรคนจนนะคะจำนวน สามพัน บาทรวดเดียวนะคะทีนี้นะคะกดเป็นเงินสดได้นะคะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเดือนที่แล้วแม่บุ๋มก็ได้มีการลงคลิปไปนะคะว่าใครนะคะที่จำรหัสบัตรไม่ได้นะคะต้องรีบแก้ไขใช่ไหมคะจำได้ไหมคะทุกคนถ้าเกิดว่าจำได้นะคะก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะผู้ถือบัตรนะคะถ้าเกิดว่าจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะก็จะไม่สามารถกดเงินออกมาใช้ได้นะคะดังนั้นนะคะก็ให้รีบทำการเปลี่ยนรหัสนะคะโดยไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะคะซึ่งข้างตู้นะคะจะมีวิธีบอกนะคะว่าจะเปลี่ยนยังไงนะคะหรือสงสัยนะคะอยากสอบถามก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่กรมบัญชีกลางนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครได้รับเงินในวันที่ สี่ กรกฎาคมแล้วนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่บุ๋มด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ